จำนี้พอดีมัดเข้า อยู่บ้านคือว่า ทักทายสบายดีสบายดีมือทุกคนเด้อสบายดีตอนแรกเนาะมื้อนี้ตลาดกาอยู่โซนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตลาดสิมาจักโตะมัดเข้าเนาะ <laughs> มาจักโตะมัดเข้ามื้อนี้นะเพราะว่าเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาจักโตะมัดเข้า เพราะว่ามีคนนั้น จักโตะเฮอมาจักเองเลย <laughs> จักเองเกี่ยวเองมัดเองจ้ำ นี่นี่ก็คือไม้ไม้ตัดมาเมื่อกี้นี่เนาะ จะเป็นไม้อันไม้กินสุงนะเพราะว่าคันว่าอยู่บ้านอิสลาเพิ่นจะเอาไม้อัน ไม้กระสะเนาะไม้เป็นขนเนาะนะไม้กระสะไม้ที่มันเป็นหนามไม้หลายนะ แต่ว่าอยู่พี่วันนี้มีไม้กระสะเนาะอิสลาก็เลยเอาเอาไม้อันกินสุงนี่ มาเฮ็ดเตาะมัดเข้า ว่าสิเป็นหรือบ่เลย <laughs> รู้ว่าสิเป็นหรือบ่แหละจักเป็นหรือบ่ เคยจักโตะมัดเข้าจักเถอ สางจำเป็น บ่มีผู้เลินจักโตะเฮอแล้วก็บ่มีผู้เลินมัดเธอเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดเองซะ นี่ เดี๋ยวสิมาตัดก่อน ตัดเลย ทำเองเลย เกี่ยวแล้วแล้ว เกี่ยวแล้ว ตั้งแต่มัดเนาะ ก็บ่หลายดอก จะเอาสามสามปองเนาะสามปอง เฮ็ดยาวๆเลย อันนึง พอบ่บุคันมีพ่อก็สิได้ไปตัดอีก ยาวไปบ่นี่ บัวมันยาวอันนี้เอาสองค่ะ อืม โอ้คนนี้สำนี้พอดีบ่ บู ตัดก่อนไม้ก็น้อย อันนี้คืออินตลาปอกกันอันนั้นมันแล้วแล้วเนาะยังแต่จัก นี่ก็สิมาปอกอัน ปอกอันเขียวๆนี่อ้อ ไม่รู้ว่าสิจักเป็นหรือบ่เลย <laughs> ไม่เคยจักจักเธอนะ ตักเองเลยโอ้ อากาศเย็นมื้อนี้นะลม ลมว่อยๆอากาศเย็นเย็น เกลียดก็ ประมาณนี้ นี่จะว่ายาวโพด ตัดหน่อยก่อน มีดกับดอกเข้า คันเฮามีเอาอันอันเขียวนี่ออกนะมันจะอัน มันจะแข็งเนาะ เราต้องเอาออกก่อน โต๊ะมันจะแข็ง ไปบ่ อืมแล้ว หลังจากเราปอกแล้วแล้วบัดนี้ก็สิมาผ่าผ่าครึ่งเนาะ ผ่าครึ่งเต็มเลยโอ๊ย มาเป็นฟองค่ะแค่ อืม ผ่าครึ่งเฮ็ดสี่เส้นเนาะ จะง่าย อืม จากเราผ่าสี่เส้นแล้วเข้าก็ มา อันนั้นเนาะ นี่ก็จะเอาออกเนาะอันนี้มันนะใจมันนะ เอาออก อยู่บ้านนี่เพิ่นจักคักได้ เพิ่นจะเราเรามีเฮอมันเป็นอันเป็นเส้นเป็นอันนั้นเนาะนี่นะเฮ็ดเกียงคัก แต่ว่า อิตาลาบ่สร้างเอาออก <laughs> บ่เฮ็ดงามปานใดก็ได้ดอก มัดซื่อๆเนาะมัดเข้าซื่อๆ สิมาจักตอกบัดนี้กะ ท่าแล้วล่ะ อยู่ว่าสิเป็นหรือบ่ อยู่ว่าสิจักเป็นหรือบ่แล้วอุ้ยมีดก็เบิ่มใหญ่นึง อืม นั่นแหละ อืมจะมาแข่งใช่ปะนี่ อย่างนี้บ่บุ จักตอกมีค่อยเป็นปะเลยได้นี่ สร้างจำเป็น <laughs> จำเป็นนี่ลี จึงจักเนี่ย จะเอาประมาณนี้เนาะแต่ว่าสั้นโพดกับจักมันหอบอยู่บ่เลย อืม เดี๋ยวสามเซน สั้นโพดเดี๋ยวเอาใหม่ คัน คันบ่ตากแล้วมันมัน มันเป็นอะไรบุ เห็นกับเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านเด้ ก็ต้อง จักแล้วแล้วก็เอาไปตากแดดเอาโต๊ะนี่นะไปตากแดดเนาะ หรือว่าเฮาเฮาสิมัดเลยก็ได้บ่บุ บ่ฮู้ <laughs> อยู่บ้านเห็นกับเจ้าเฮ็ด ก่อนสิมัดเข้าเนาะเขาเจ้าจักโต๊ะก่อนจักโต๊ะแล้วก็ ไปตากแดด หลายแดดเด้ ก็ไปมัดปะนะกะ เออนี่มีถือมือซ้ำอืมเจ็บบ่ล่ะบัดนี้ มีถือมือ เลือดออกเลย <laughs> เลือดออกแล้วมีดถือเมื่อกี้นี้ จักโตได้สำนี้เนาะนี่ ได้สำนี้ แต่ว่ามันมันฮักของหลายมัน เวลาเฮาจักแล้วมัน มันเซลหะนะมันเซลเซลค้างแล้วมันฮักเอาเลย เพราะจักต่อบีเป็น <laughs> ได้แต่ซ้ำนี้เนาะ เหมือนบ่ฮู้ว่าสิมัดได้หรือบ่แหละมันแข็งมันเดี๋ยวสิมานับเบิ่งว่ามันสิได้จักเซนเนาะ คนไม่เคยจักต่อจักเธอเลย <laughs> สองสี่ หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบ หก แปดสาว สองสามสี่ สี่ สองหก สามแปดสามสิบสามสิบสองสามสี่สามสิบหก สามสิบแปดสี่สิบ สี่สิบสอง ได้สี่สิบสองเส้นเนาะเบิ่งต่อกับอันสั้นอันยาว <laughs> มีว่าสิมัดได้หรือบ่เลย จักได้แต่ซ้ำนี้เนาะแต่ว่ามันมันหักหลายอยู่ หักน่ะหลายหลายเบิ่งแล้วก็มันอ่อนแน่มันอ่อนแล้วเฮาจักมันไม่ได้เนาะ มันสั้นมันอ่อนมันสั้นได้แต่ซ้ำนี้นะ สิไปมัดเบิ่ง สิไปมัดลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ แต่ว่าอินตลาบ่ได้ตากได้สิไปมัดตอนนี้เลย <laughs> มีว่าสิไปลองว่ามันสิมัดได้หรือบ่หรือว่ามันสิขาดเนาะ คันว่ามันมัดได้แล้วก็เอาก็ สิมาตัดไม้จักไปมัดอีกนะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิได้ไป มัดลองเบิ่ง สิไปเบิ่งน้ำเดียวว่ามันสิได้หรือบ่ ไปมัดมื้อนี้ตอนนี้เลย <laughs> จะไปลองเบิ่งก่อนว่ามันสิมัดได้หรือบ่หรือว่ามันสิขาดเนาะโต๊ะนี่นะ คันเฮามีตาหั้นนะ ปกติมันก็ต้อง จักแล้วแล้วก็ไปตากแดดเนาะตากแดดแดดหนึ่งแล้วก็ไปมัดนี่ก็เจ้าเฮ็ดอยู่บ้านได้แต่ว่าอันนี้อินตลาสิไปมัดลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่นะมันขาด จักโตะก็มีงามไปเลยพี่น้องเลยนะ เป็นนั้นอยู่เป็นเส้นเป็นนั้นอยู่ จักอยู่บ้านนางงามงามเลยเพราะว่าเรามีเคยจักต่อจากเธอเนาะ ก็เป็นอันนี้แหละ <laughs> นี่คือครั้งแรกเลยจักโตะนี่จักโตะมัดเข้าครั้งแรกสางจำเป็นมือจำเป็น มีผู้เลอจักคือ มันสั้นนะยาวเดี๋ยวสิไปมัดลองเบิ่ง ไปติดตามเบิ่งน้ำเดี๋ยวมันสิมัดได้หรือบ่ไปมัดตอนนี้เลยเนาะ ไปไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ ไปมัดเข้าบัดนี้ มึงยังมีได้มัดนะเกี่ยวปลาเลย <laughs> ยังมีมีผู้เลอมามัดเธอวะมื้อนี้สิมาจักต่อเองมัดเองเบิ่ง <laughs> ปูนเกี่ยวแล้วแล้วเนาะทุกคนผู้ เบิ่งก็คือสิฮอดร้อยบ่ฮอดบ่ร้อยมัด เดี๋ยวสิมามัดลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่ มาไปเบิ่งน้ำกัน มันสิมัดได้บ่นี่ สิมัดเป็นบ่บู้นี่ บ่เคยมัดเขาจักเธอ ครั้งแรกเลยนี่ ครั้งแรกเลย มัดเขา มามัดเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งต่อ มา ฝีมือใหม่มัดเขา เท่อยู่บ่นี่ นี่ เด็กๆต้องมัดแน่นๆเนาะมัดแน่นๆดึงให้มัน ดึงสองหอบสองหอบ อืม สองหอบแล้วก็มัด มัด หอบแบบนี้ ไหนทุกคน มัดได้อยู่ไหน <laughs> เบิ่งมัดเขาคอยมันมัดได้อยู่ใดเนี่ย โอเคอยู่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ มัดได้อยู่นะ ได้มัดหนึ่ง หาวมือละ มัดแน่นๆ เราจะมัดแน่นๆเนาะ แน่นๆ นี่ ได้สองมัด มัดใหญ่เลยนี่ มัดใหญ่เลย อืม มัดใหญ่ๆเลย สองสี่หกหรือหกมัด ดิ มันใหญ่ๆเลย มัด มัดเข้าห้ากำเลยนี่ห้ากำเนาะ มันจะมัดใหญ่ห้ากำ จะใหญ่อยู่ ถ้าต่อสั้นเข้าก็จะเอารอบนึงเนาะจะเอารอบนึง ถ้าต่อยาวก็ตลาดจะ เฮ็ดสองรอบเนาะ อันนี้มันต่อมันสั้นแล้วก็เลย มันรอบนึง ตอกกะสิหมดละ ตอนนี้กาแล้วแล้วเนาะมันนี้กาลองนี่นะแล้วละพอดีมดโต๊ะพอดีพอดีแล้วเนาะลองนี่นะ นี่แล้วละ ยาวไปพูนพอดีได้ สี่สิบสองมัดเนาะสี่สิบสองมัด นี่ ยังแต่ไห้นี่เนาะยังมีแล้วบอนนี่ยังมีแล้วยังพูนหอดพูน โต๊ะมดก่อนเอาเป็นว่ามือหน้าสิมา มัดใหม่เนาะจากโต๊ะมัดใหม่แต่ว่าลงนี้ยาวไปพูนนานแล้วละ แล้วแล้วพอดีค้ำพอดีนะผู้ตะเวนก็ แดงละ ตอนนี้ก็สิได้เข้าบ้านละ เตาะมดพอดีพอดีค้ำ เบิ่งมัดเข้ากะ <laughs> มัดเข้ามัดน้อยมัดใหญ่ เพราะว่ากำน้อยกำใหญ่แด เนาะ โอ้ ลองนี่พอดีแล้ว ดีแล้วแล้วลองนี่นะ ได้สี่สิบสองมัดมัดมือนี้นะ ตอนแรกมือนี้นะ ว่าอะไรจักโตะก็มันมีได้ไปเลย <laughs> ขันจักโตะได้นี่เนาะขันได้โตะนี่ก็ มันก็แล้วหลายอยู่แล้วมันก็บ่ได้นั้นช้าปันใดเนาะเฮามัดกันนะผู้ ขันมีโตะนี่โอ้ยได้ครึ่งละปันนี้ อันนี้โตะมดก่อน อันนี้ก็คือข้าวป่นเนาะทุกคนข้าวมันป่นเดี๋ยวมือฮือไก่ มือฮือไก่ มันเองเกี่ยวเองเลย <laughs> จำเป็นเนาะเพราะว่าอยู่เฮิรนนี่ก็มีมีผู้เลอเนาะมีแต่พี่จาแล้วก็แม่สามคนเนาะแล้วก็อิตลาแล้วก็มีหลานผู้หนึงเพราะว่ามีคนอิตลาก็จำเป็นได้เฮ็ดเนาะ ปกติอยู่บ้านกับบ่ค่อยได้ <laughs> บ่เคยมัดเข้าจักเธอเนาะแล้วก็บ่เคยจักโตะจักเธอแล้วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดให้หน้าน้ำเขาอยู่บ้านเนาะแต่ว่ามาอยู่พี่กะ เลยจำเป็นเนาะ <laughs> เฮ็ดอะไรก็ต้องเฮ็ดเนาะ เพราะว่ามันก็มีมีคนแดอยู่พี่นะเฮาก็ต้องได้เฮ็ด เฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะ ชีวิต <laughs> ตอนนี้ก็สิได้เข้าบ้านแล้วทุกคน เป็นว่ามื้อหน้าสิมาต่อไม้สิไปหาตัดไม้จักโต๊ะมื้อแลงกะบางเทื่อกะคันว่างๆกะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาแด่เนาะญาติเวลามาเนี่ยกะ ญาติเวลาเอา ตอนนี้ก็สิได้เข้าบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นนั่นเลยกะฝากติดตามในเด้อบ๊ายบาย